สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kru V นะครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงสัญลักษณ์ต่อไปนี้นะครับ ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับว่าสำหรับคนที่จะเรียนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วออกเสียงภาษาอังกฤษนั้นให้ถูกต้องที่สุดนะครับเหมือนเจ้าของภาษา โดยที่เราไม่ต้องไปจำว่าคำนี้นะฮะเขาออกเสียงอย่างไรนะฮะหรือไปจำคนอื่นมาว่าเฮ้ยมันออกเสียงแบบนี้นะ หรือถ้าเจอคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วไม่รู้นะครับก็ไปเปิดพจนานุกรม มันจะมีสัญลักษณ์สัญลักษณ์เหล่านี้นะครับอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นมันมีความสำคัญมากๆนะครับเขาเรียกว่า I P A นะครับหรือ International Phonetic Alphabet นะฮะอักษรนะฮะสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนคำอ่านภาษาอังกฤษนั่นเอง ทั่วโลกนะฮะเขาจะใช้แบบนี้ เป็นสัญลักษณ์ที่มีความสำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ แต่ประเทศไทยเราเนี่ยไม่สอนพวกนี้นะครับ มักจะไปสอนแต่การจำเป็นคำๆอย่างเช่น C A T cat แมว D O G dog สุนัขอะไรเงี้ยไปจำแบบเนี้ยซึ่ง Kru V มองว่ามันเป็นวิธีที่ผิดนะครับ แต่ถ้าเรารู้สัญลักษณ์เหล่านี้รับรองเลยครับว่าเราจะไม่มีวันออกนะฮะเสียงภาษาอังกฤษคำนั้นผิดแน่นอน ยกตัวอย่างคำง่ายๆ อย่างเช่นคำว่าดาบนะครับคำว่าดาบภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้ครับ ถามว่าทุกท่านคิดว่าจะอ่านว่าอย่างไรอ่านลองคิดดูนะฮะคำนี้อ่านว่า sword นะฮะ sword ไม่ใช่ sword นะ ดังนั้นนี่แหละถ้าเรารู้เสียงเหล่านี้นะครับ เราจะสามารถนะครับอ่านภาษาอังกฤษคำนั้นได้อย่างถูกต้อง หรือไปเจอคำภาษาอังกฤษคำไหนแล้วไม่แน่ใจอ้าวก็ลองเปิด dictionary ดูจะมีสัญลักษณ์เหล่านี้อยู่ข้างในนั่นเองนะครับ หรือแม้แต่คำว่าแมวนะฮะเราออกเสียงคำว่า cat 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 ใช่ไหมครับ เราไปจำว่า cat cat นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องอ่านว่า cat cat นะครับ มันจะไม่ใช่ cat นะครับ จะเป็น cat นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ดังนั้น Kru V จะทำคลิปนะฮะที่สอนเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ เป็นคลิปต่อๆไปที่จะมาลงในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ